คุณกล้าคะ ฉันจะมาขอลาออกค่ะ
ทำไมเหรอครับปุยฝ้าย มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
บริษัทของคุณกล้าเนี่ยไม่เคยยุติธรรมกับฉันเลยนะคะ ยังไงฉันก็จะมาขอลาออกค่ะ
ทำไมถึงไม่ยุติธรรมล่ะ ไหนคุณลองบอกผมมาสิ
ฉันมาทำงานที่บริษัทนี้พร้อมแอนนะคะ ทำไมเดือนนี้แอนได้ตั้ง 25,000 ส่วนฉันทำไมได้เงินเดือนแค่ 20,000 เอง คุณกล้าทำแบบนี้ไม่ยุติธรรมกับฉันเลยนะคะ ถ้าคุณกล้าจะขึ้นเงินเดือนให้แอนแค่คนเดียวเนี่ย ฉันไม่ยอมนะคะ
อ๋อ คุณหมายถึงเรื่องนี้นี่เอง คุณปุยฝ้ายครับ พอดีคืนเนี้ยผมจะนัดกินข้าวกับคุณเคน คุณช่วยนัดเวลาให้ผมหน่อยสิ ส่วนเรื่องเงินเดือนของคุณอะนะ เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
ได้สิคะคุณกล้า เดี๋ยวฉันจะรีบจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณเคน คือว่าฉันเป็นเลขาของคุณก้านะคะ คืนนี้คุณก้าจะนัดคุณเคนทานข้าวค่ะ คุณเคนสะดวกไหมคะ
เออได้สิ วันเนี้ยผมว่างพอดีเลย
ได้ค่ะคุณเคน คุณก้าคะฉันนัดคุณเคนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วนัดเวลากี่โมงเหรอครับ แล้วนัดที่ร้านไหนอะครับ
คุณก้าคะ คือว่าเรื่องนั้นฉันไม่ได้ถามคุณเคนเลยค่ะ
คุณแอนครับ คุณแอนมาหาผมที่ห้องหน่อยครับ
คุณก้าคะ คุณก้าเรียกฉันมามีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่าพอดีวันเนี้ยผมจะเลี้ยงข้าวคุณเคนหน่อยครับ คุณช่วยจัดการให้ผมหน่อยครับ
ได้ค่ะคุณก้า คุณก้าจะเลี้ยงเป็นงานเลี้ยงครอบครัวหรือว่าเป็นงานเลี้ยงคุยธุรกิจเหรอคะ
อืเป็นเลี้ยงแบบครอบครัวทั่วไปแล้วกันครับ
ได้ค่ะคุณก้า สวัสดีค่ะคุณเคน ฉันคือพนักงานของบริษัทนกภูเขาชื่อแอนนะคะ คือว่าฉันอยากถามว่าคุณเคนมีเวลาว่างไหมคะ คืนนี้ประมาณ1 ทุ่มค่ะ คุณก้าเขาอยากนัดคุณทานข้าวค่ะ
ได้สิครับ คืนเนี้ยผมว่างพอดีเลย
ได้ค่ะ ไม่ทราบว่าสมาชิกของครอบครัวคุณเคนมีทั้งหมดกี่ท่านคะ คุณก้าเขาอยากเลี้ยงข้าวเป็นงานเลี้ยงครอบครัวค่ะ
ทั้งหมดสี่ท่านครับ
ได้ค่ะคุณเคน คุณเคนคะ คือว่าฉันเคยได้ยินมาว่าคุณเคนชอบทานอาหารยุโรปมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวคืนนี้ฉันจะจองร้านอาหารยุโรป คุณเคนตกลงไหมคะ
ได้ครับคุณแอน
เดี๋ยววันนี้เวลา6 โมงครึ่งฉันจะให้พนักงานขับรถไปรับคุณเคนที่บ้าน เวลานี้คุณเคนสะดวกไหมคะ
สะดวกครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณเคน งั้นเดี๋ยวฉันไม่รบกวนคุณเคนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณก้าคะสมาชิกในบ้านของคุณเคนมีทั้งหมด4ท่านค่ะคุณเคนเขาชอบทานอาหารยุโรปมากเลยนะคะฉันก็เลยจะจองร้านอาหารยุโรปค่ะ เวลานัดทานข้าวคือเวลาตอน1 ทุ่มค่ะฉันกลัวว่าตอนเย็นรถมันจะติดก็เลยจะให้คนขับรถไปรับพวกเขาที่บ้านตอนเวลา6 โมงครึ่งค่ะแล้วคุณก้ายังมีเรื่องอะไรมอบหมายให้ฉันทำอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีเรื่องอะไรแล้วครับคุณแอน คุณทำงานนี้ได้ดีมากเลยนะครับ คุณกลับไปทำงานต่อเถอะครับ
ได้ค่ะคุณก้า
สวัสดีครับคุณเคน
คุณกล้าครับ ขอบคุณที่ชวนผมไปกินข้าวนะครับ คืนนี้เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ เออคุณกล้า พนักงานบริษัทคุณอ่ะ คนที่ชื่อแอนอ่ะ ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่รอบคอบและทำงานเก่งมากเลยนะครับ
ได้เลยครับคุณเคน คืนนี้เจอกันนะครับ เห็นหรือยังปุยฝ้าย ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าพวกคุณสองคนอะทำไมถึงเงินเดือนต่างกัน ต่อไปนี้คุณก็ตั้งใจทำงานฝึกฝนไว้เยอะๆล่ะ ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนคุณทำงานออกมาได้ดีมากเลยนะ แต่ทำไมเดี๋ยวนี้เหมือนจิตใจของคุณไม่ได้อยู่ที่งานเลยล่ะ
เออคุณก้าคะพอดีว่าช่วงนี้ฉันเลิกกับแฟนนะคะแฟนคนนี้ฉันรักมากเลยนะคะแต่ติดตรงที่เขาจนไปหน่อยอะค่ะฉันขอให้เขาซื้อบ้านให้ฉันหลังนึงเขาก็ไม่มีปัญญาซื้อให้ฉันนะคะฉันก็เลยขอเลิกไปอะค่ะแต่ว่าฉันได้ข่าวมาว่าแฟนเก่าของฉันนี่กำลังจีบแอนอยู่นะคะฉันก็เลยรู้สึกเซ็งๆอะค่ะฉันว่านะคะแอนเนี่ยต้องไปอ่อยแฟนเก่าของฉันแน่ๆเลยค่ะหน้าอย่างแอนเนี่ยนะคะคงไม่มีผู้ชายคนไหนกล้าจีบหรอกค่ะ
แฟนเก่าของคุณกำลังจีบแอนอยู่เหรอ ผมจำได้ว่าผู้ชายคนนั้นผมรู้จักอยู่นะ เขาเป็นคนที่ดีมากเลยนี่
ดีอะไรกันคะคุณก้า เขาก็แค่คนบ้านนอกคนหนึ่งที่จนๆนะคะ ฉันก็เลยขอเลิก
คุณก้าคะร้านอาหารฉันโทรจองเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณฝ้ายคุณอย่าเข้าใจผิดเลยนะฉันก็ไม่ได้ตอบตกลงที่จะเป็นแฟนเขาเลยนะถ้าเรื่องนี้มันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็วันนี้หลังเลิกงานฉันจะโทรคุยกับเขาให้ชัดเจนเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณแอน เรื่องความรักอ่ะมันห้ามกันไม่ได้อยู่แล้ว ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นเพื่อนสนิทผมเลยนะ เขาเป็นเจ้าของโรงแรมตั้งหลายที่ ปุยฝ้ายเขาไม่ได้จนอย่างที่คุณคิดใช่ไหม ผิดหวังแล้วสิ คุณจำไว้เสมอเลยนะปุยฝ้าย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับมาเป็นผลของการกระทำของเราทั้งนั้นแหละ ทำดีย่อมได้ดี ไม่ว่าจะทำอะไรหรือคบกับใคร ต่อไปนี้ก็คบด้วยความจริงใจล่ะ